วันนี้มาเปิดบูธนะครับคูมิโกะคอลลาเจนครับเป็นสินค้าตัวใหม่ของทางบริษัทผมก็ทำมาได้ประมาณ
ค่ะ
6 เดือนแล้วครับ
ค่ะ
ก็กระแสตอบรับค่อนข้างจะดีครับ เพราะว่า ทานแล้วทางลูกค้าบอกว่าเห็นผลเร็วและเห็นผลจริง
ค่ะ
ก็ดีใจอะครับ แล้ววันนี้ก็ คือเราดารานักแสดงศิลปินหลายคนก็ได้มีโอกาส เพราะว่าหลายคนก็ทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งโอเคเรามีชื่อเสียงแต่การทำธุรกิจมันก็ไม่ได้ง่าย เนื่องจากการแข่งขันสูงเรื่อง marketing ก็สำคัญ ราคาก็เป็นปัจจัย ผลตอบรับที่ได้ก็คุณภาพนี่คือสำคัญที่สุด ที่ผ่านมาจาก นักแสดงหลายคนก็ไม่ได้ถ่ายละครตัวผมเองก็ไม่ได้ถ่ายละครมา 7 เดือน ตอนแรกก็ถือว่าโอเคเราได้มีเวลาไปลุยธุรกิจ แล้วก็ได้ทำร้านอาหาร
ค่ะ
สำหรับผมร้านอาหารที่ไปทำเปิดได้ 1 เดือน ก็เจอโควิด
ก็เจอโควิดมา
ก็เลยกระทบอย่างแรงเลยครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง กระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ทางกันตนาทางสยามพารากอนที่
ค่ะ
เปิดโอกาสให้กับนักแสดงนะครับ ที่มา ขายสินค้าของตัวเองนะครับทางเพจแล้วก็ทางงานด้วยครับ
ไม่ธุรกิจเราได้รับผลกระทบจากโควิดเยอะไหมครับ
เหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่าอย่างร้านอาหารก็ขาดทุนมาทุกเดือนเลย
ค่ะ
อืม
จากร้านก่อนที่ผมจะมาทำคือผมไปทำเพราะว่าเจ้าของร้านเก่าเป็นพี่ชายแล้วเขาป่วยแล้วก็จริงๆป่วยแล้วเสียชีวิต
อืม
อืม
เราก็มาทำต่อเพราะเราเห็นว่าร้านดีเราไม่อยากให้ร้านได้ปิด
ค่ะ
ร้านดีร้านกำไรอาหารอร่อย อย่างที่บอกมาทำได้เดือนหนึ่งปุ๊บตั้งแต่นั้นไปขาดทุนทุกเดือน ขาดทุนเยอะด้วยครับขาดทุน ต้องมี 5-6 แสนต่อเดือน ตอนนี้เริ่มฟื้นฟูกลับมาบ้างแล้ว ก็จากขายวันละแสนกว่าบาท 200,000 มี 4,000
อืม
เราปิดไว้ช่วงแรกแล้วก็ลุยเรื่อง Delivery
ค่ะ
ซึ่งร้านอาหารแนวผมเป็นร้านอาหารทะเล ส่วนมากลูกค้าเขาอยากมานั่งทานที่ร้าน อยากมาได้บรรยากาศ พอเป็น Delivery ก็กระทบหนักอะครับ ก็ ทำโปรโมชั่นแม้กระทั่งเป็นโปรโมชั่นที่อาจจะขาดทุน แต่เราต้องทำยังไงให้พนักงานเราเขาอยู่ได้
ค่ะ
แต่ ช่วงนี้พอ
ทุกอย่างคลายเริ่มคลายคลายขึ้น
เปิด เริ่มคลายลูกค้าสามารถมาทานในร้านได้ก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ตกใจเหมือนกัน อย่างที่บอกแสนกว่าบาท 200,000 มาเจอ 4,000 นี่โอ้โหเหนื่อยเลยครับ
ก็ช็อกอยู่
อือฮึถามถึงเรื่องนาฬิกาด้วยครับพี่
แล้ว
ครับผม
ที่มีข่าวว่าเราก็โดนโกงไปเหมือนกัน
เราโดนไปด้วย
<laughs> จริงๆ
ของเราเสียหายไป
จริงๆยังไม่รู้ รู้กันหมดได้ยังไงนะครับ คือ
อาๆแต่น้องเชียร์
ก็ไม่ได้อยากไปสัมภาษณ์เรื่องนี้มากก็
ค่ะ
คือผมไม่ได้แจ้งความกับเรื่องนี้
อืม
ต้องบอกก่อนว่า เคยค้าขายกันคือเคยซื้อนาฬิกาก็เคยคืนเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นขายก็ไม่เคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหากับนาฬิกาของผมที่เกิดขึ้นน่าจะประมาณ ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้ส่วนหนึ่งคืนมาครับผมได้คืนมา ผมได้คืนมาครึ่งหนึ่ง
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นพี่
ไม่ทราบคือผมเอานาฬิกาไปฝากเพื่อจะขายแล้วก็
ค่ะ
เงียบเงียบเงียบผ่านไปก็ได้แจ้งไปว่าขายได้หรือยัง
อืม
แล้วผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนผมก็เลยติดต่อไปว่าถ้ายังขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมขอคืน
ค่ะ
เขาก็แจ้งมาว่าอ๋อมีคนมามัดจำแล้วก็ให้มัดจำมาแล้วก็ทยอยให้
อ๋อ ค่ะ
เราก็เอะใจก็คิดว่าอาจจะมีปัญหาก็ถามไปก็บอกเดี๋ยวขอทยอยจ่ายให้พี่ได้ไหมก็ให้โอกาสเขา แล้วช่วงโควิดเราก็ไม่อยากไปพอมาเจอเรื่องโควิดเราไม่อยากไปตามทวงหนี้ใคร อีกอย่างหนึ่งผมก็ค่อนข้างก็ได้ยินมาบ้างว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องทางเงิน เราก็คิดว่าโอเคเขาก็มีเจตนาที่จะมาผ่อนจ่ายคืน
ค่ะ
คือทยอยจ่ายคืนครับมีเจตนาที่จะทยอยจ่ายคืนเราก็อยากให้โอกาสเขา
อ๋อ
ก็ถึงไม่ได้ไปแจ้งความก็เหมือนก็ยังคุยกันแต่ก็ไม่ได้คุยกันมาหลายเดือนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าเท่าไรนะครับที่เรา
ของผมมูลค่า 400,000 บาทครับผมได้คืนมา
400,000 บาท
200,000
อ๋อครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครับ
แต่ว่ายังเขายัง
ยังจะได้ อย่างตอนนี้เขาโดนจับไปแล้วอ่ะพี่กลัวไหมว่าไอ้ก้อนหลังของที่เหลือจะไม่ได้หรือ
ตอนนี้ได้ทวงไปไหม
ไม่น่าจะได้แล้วล่ะครับคิดว่าอย่างนั้นคือ
อ๋อ
เพราะพอเป็นข่าว
ค่ะ
ผมก็ได้ทราบมาว่าหลายๆคน
ว่ามีคนอื่นก็โดนด้วย
ที่โดนแล้วก็มูลค่า เกินล้านด้วยซ้ำเป็นหลักล้านด้วยซ้ำก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ของเราต้องถือว่า ก็ทำก็ฟาดเคราะห์ไปถือว่าเราโชคดีที่เราไม่ได้โดนเยอะกว่านี้
ค่ะ อืม
ถามว่าเขาคงก็ทำใจเป็นระดับหนึ่งแล้วอะครับถ้าได้ก็ดีอย่างที่บอก เรามีเจตนาที่จะให้โอกาสเขา
อืม
แต่พอถ้าตอนนี้ถ้าอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเขา
โดนจับ
โดน
โดนจับไปแล้วก็น่าจะยากอะครับ
ค่ะ
เมื่อตอนนั้นเราขายซื้อขายเขาเราไว้ใจเขาขั้นระดับไหนครับ
อ๋อ
ก็ไว้ใจเลยครับไว้ใจเลยเพราะว่า
ค่ะ
รู้จักกันค้าขายกันแล้วเขาก็เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจที่พูดจาดีมีความรู้ อย่างที่บอกพอเราซื้อนาฬิกาไป อย่างงานแต่งผมเขาก็ให้ของขวัญมาเราก็ไว้ใจแบบ 100% เลยอะครับ
อืม
อย่างของพี่ซื้อขายกันทางไลน์ไหมคะหรือว่าไปซื้อที่ร้านมีใบออกมา
จริงๆอ๋อไม่ครับ โอ้ไม่ซื้อของแบบนี้ไม่ซื้อทางไลน์ครับต้องเห็น
เพราะว่าของเชียร์เขาซื้อทางไลน์
ต้อง ต้องเห็นของจริงต้องคืออาจจะการซื้อทางไลน์อาจจะ บางคนที่เขาสนใจ บางทีเราเห็นเขาโพสต์เราอาจจะบอกโอ๊ยเรือนนี้เท่าไหร่สนใจแต่เราสุดท้ายยังไงต้องเข้าไปดูต้องไปเห็นของจริงต้องไปตรวจเช็คนะครับ
แต่อย่างเรานี่คือไม่ได้แบบตามดาราคนอื่นใช่ไหมครับว่าคนอื่นน่าเชื่อถือเพราะดาราคนอื่นเขาซื้อจากเจ้านี้อย่างเงี้ยครับ
ตาม ไปทุก ไปถามมา
ผมว่ามันก็รวมๆด้วยอะครับคือไม่ใช่แค่ดาราแต่ก็ลูกค้าหลายๆคนเพราะเขาก็โพสต์ใช่ไหมครับว่า ขอบคุณคนนี้ที่ได้มา อุดหนุนมาอุดหนุนร้านคือมันทั้ง ต้องบอกว่าทั้งดาราแล้วก็ทั้งลูกค้าที่ลูกค้าหลายๆคนก็เป็นลูกค้าที่ เรียกว่าอะไรก็น่าเชื่อถืออะนะครับ
ได้คุยกับเชียร์บ้างไหมคะน้องๆในกลุ่มที่โดนเหมือนกันเลย
เพิ่งได้คุยเมื่อวานเพราะว่าน้องเชียร์ไปถ่ายรายการ
ค่ะ
ก็เพิ่งได้ถามเขา
อันนั้นเขาโดนหนักเลยล้านกว่าบาท
สงสารมากโดนหนักเลย
ค่ะ
จริงๆตอนแรกก็คิดว่าน้องเขาไปซ่อมไปแต่จริงๆน้องเขาก็ฝากขายเหมือนกันครับก็เหมือนกันเลยเราคุยกันก็งงเพราะว่า เชียร์ก็มีความรู้สึกเหมือนผมว่าซื้อขายกันมานานไว้ใจกันไม่เคยมีปัญหา แต่ตอนที่เกิดปัญหากับเชียร์หรือเกิดปัญหากับผมไม่เคยได้คุยกันก็ต่างคนต่างไม่รู้ครับ
ค่ะ เออ
แต่พอมาเห็นข่าวอย่างที่บอกพอเห็นข่าวแล้ว เห็นว่ามีหลายคนที่โดนแล้วก็จำนวนตัวเลขก็คงต้องทำใจอะครับ
ก็เยอะอยู่ อ่า
เข็ดไหมคะพอมันเจออะไรอย่างนี้มันทำให้การที่เราจะซื้อนาฬิกาครั้งต่อไปไปฝากขายต่อไปมันต้องระมัดระวัง
เข็ดไหมต้องมันไม่ได้เชิงว่าเข็ดต้องบอกว่าที่ผ่านมาก็โดนก็เคยโดนมาเหมือนกันผมว่าเชื่อหลายๆคนก็คงเคยโดนเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินที่ไม่ได้คืน
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ถือว่าเข็ดแต่อาจจะต้องระวังมากขึ้น
ค่ะ
ในการที่อย่างเนี้ยเราให้ไปเราก็ไม่ได้มีสัญญา ซื้อขาย แล้วที่บอกเวลาผ่านไปจริงๆถ้าอย่างนี้เราก็ควรจะไปเอาคืนหรือทวงตั้งแต่แรกเราอาจจะปล่อย คือเราให้โอกาสนะครับเราอาจจะปล่อยเวลาผ่านไปนานไปหน่อยครับ
แล้วตอนนี้ก็คือปล่อยแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ปล่อย
ก็บอกก็แอบสงสารนะครับก็แอบสงสารคือแต่ก็ให้ความคือ ให้ความร่วมมือถ้าเจ้าหน้าที่ต้องการแต่ ก็เท่าที่สัมภาษณ์ไปก็เท่าที่รู้อะครับก็มีประมาณนี้ครับ
นะ
ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ถามเรื่อง เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
เป็นนักแสดงอิสระแล้วตอนนี้
อ๋อโอเคครับ จริงๆก็ไม่ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีสัญญากับช่อง7ครับผมเป็นสัญญาใจมาตลอดแต่ทางช่องก็น่ารักนะครับให้โอกาสผมให้ละครผมมาตลอดอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีคือช่อง7นี่ก็คือเหมือนบ้านนะครับรู้จักกับทุกคน
ค่ะ
แต่ละค่ายก็สนิทสนมกัน ก็เลย เหมือนหลายคนก็คิดว่าโอ้ก็เล่นแต่ช่อง7ก็ใช่ครับก็เล่นแต่ช่อง7เพราะว่า เรามีละครต่อเนื่องตลอด
ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะลองไปเล่นกับค่ายอื่นบ้าง
เพราะ ครับ
อยู่ดีๆวันนี้อะไร
คือมันก็ไม่ใช่อยู่ดีวันนี้จริงๆก็มีคนติดต่อมา
ค่ะ
เรื่อยๆนะครับ เริ่มจากตอนแรกก็ไปออกรายการเพราะเราทำธุรกิจเราก็อยากออกไปรายการโปรโมท
ค่ะ
สินค้าแต่เรื่องของละครเราอาจจะมองด้วยจังหวะ ที่ ช่วงที่โควิดนี่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ถ่ายละครมา7 เดือนจังหวะที่มันว่างและมีโอกาสที่จะได้ไปถ่ายละครกับ ที่อื่นบ้าง
ค่ะ
โดยอายุด้วยเราก็มองว่าเราก็ อยู่ในวงการมานานเราก็อยากจะไป ได้รับบทที่ บางทีก็ต้องบอกว่าหาประสบการณ์เรื่อยๆนะครับคือแต่ละช่องแต่ละค่าย เขาทำละครหรือแนวทางละครมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วบทที่รับไปก็เป็นบทที่ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายครับ
แต่เหมือน แต่เหมือนครั้งนี้เราก็มาเป็นอิสระเหมือนประกาศเป็นทางการ
ก็ไม่ได้ประกาศนะครับอันนี้ก็คือหัวพาดข่าวว่าประกาศคือต้องบอกว่าถ้าช่อง7เสนอละครมาเราคิวได้เราก็ยินดีเรายังไงก็ทำงานกันเหมือนเดิมครับไม่ได้ว่าออกมาจากช่อง7แล้วไม่ทำงานกับช่อง7
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าทางช่อง7เขามีละครให้เราเราก็ยินดีที่จะร่วมงานต่อครับ
แสดงว่านี่คุเคลียร์กันลงตัวใช่ไหมครับพี่
ได้คุยกับช่อง 7 ก่อนที่จะไปรับงานไหมพี่เราต้องบอกก่อนไหมหรือว่าไม่ได้
อ๋อได้คุยตั้งแต่ปีใหม่ครับผมแจ้งไปผมก็ไปถามว่าแล้วถ้าผมมีค่ายอื่นมีช่องอื่นมาเสนอละครผมสามารถ
ค่ะ อา
คุยได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้แจ้งผู้ใหญ่ไปแล้วครับ
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจนะครับว่าถ้าช่วงไหนคือเขาก็เห็นว่าเราอยู่ด้วยมานาน
อืม
ถ้าช่วงไหนที่เราว่างก็คุยได้ครับ
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ